สวัสดีทุกๆคนนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่เส้นทางทำใหม่ครับ
อีกแล้วนะคะ
เส้นทางทำใหม่ เส้นทางตรงนี้จะไปอ่างเก็บน้ำครับ ส่วนทางนี้จะไป โผล่ที่ตลาดเย็นบ้านหาดสูงนะครับ ซึ่ง ซึ่งสร้างโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาขี่รถเล่นกันครับ ไปไปดูกัน
ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้มันคืออะไรคะ
นี่จะเป็น ท่อน้ำที่ชาวบ้านเขาได้เดิน
พ่อค่ะพ่อพ่อพ่อ
เดินไปนะครับ
มันเป็นพ่อค่ะ
เพื่อสูบน้ำจากฝั่งโน้นไปใส่สระเพราะว่าปีนี้มันน้ำมันมันแห้งครับ
มันเป็นพ่อ
สระแห้งหมดก็เลยต้องหาสูบน้ำไปใส่สระเพื่อจะเอาน้ำ ไปใส่พืชผลทางการเกษตรครับ อย่างเช่น พวกมะละกอพวกมะม่วงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จะปลูกผสมผสานกันไปครับ ก็จะมีมะม่วงก็มีนี่สวนมะม่วง โบนนู้นก็จะเป็นมะละกอมะละกอฮอลแลนด์ครับ เมื่อก่อนนี่ยังไม่มีใครมาปลูกนะครับแถวนี้ เพราะว่า น้ำไม่มีใส่ แต่พอเริ่มหลังๆมานี่เริ่มมีคน มาบุกเบิกเริ่มมาขุดสระทำ สวนแถวๆนี้กันเยอะนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าห้วยเดื่อ ส้มเขียวหวานก็มีครับ มันจะเป็นส้ม นี่นี่จะเป็นน้องน้องควายครับน้องควาย
น้องควายก็น่ารักนะคะ นี่นะควาย
อ่าดูควายดิดูควาย
ควาย ควายก็น่ารักนะทุกคน
แต่ตรงนี้สระน้ำสระไม่แห้งนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นจะแห้งหมด
อืมตรงนี้ก็คือ น้องทรายนะอะไรพวกนี้บ้างนะคะมันเป็นกลุ่มแมงดองเลยค่ะมันน่ารักมากมันมีลูกด้วย
เออ <laughs>
มันมีลูกอะหรือเราไปเล่นกับมันอะ
ไปเล่นไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันขวิดเอา เดี๋ยวมันขวิด
มันจะกัด แต่มันไม่กัดเจ้าของเขานะ เพราะว่าเจ้า
ตรงนี้ครับเวลาฝนตกนี่ก็จะมีพวกอึ่งพวกกบออกมากันเยอะนะครับ
ใช่
พวก ชาวบ้านนี่เขาก็จะขับมอเตอร์ไซค์จับบ้าง หาจับกลางทุ่งตามทุ่งนาบ้าง แต่ว่าปีนี้ฝนยังไม่ตก แรงมากครับรอมาเป็นเดือนครับยังไม่ตกเลยครับเนี่ย
แรงมาก
พวกไร่อ้อยอะไรนี่พวกเขาก็เขาก็ทำกันนะครับ ห้วยเดื่อ ห้วยเดื่อซิตี้ เดี๋ยวขับรถมากับลูกครับ ตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับนู่นแหละไปร้อนตอนช่วงบ่ายๆ บ่ายๆนี่ออกจากบ้านแทบไม่ได้เลย
วัว อืม โอ้ย อยากกินน้ำอะฮะ อยากกินน้ำ
นี่ก็จะมากับลูกสาวนะครับ อยากมาขี่รถเล่นด้วย ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อ โดยโดยรวมแล้วก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ กลับดีกว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าครับ ป่าแถวบ้านก็จะเป็นพวกป่าเต็งรัง
เบาๆหน่อยนะ
ไปโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมกลับดีกว่า
น้ำมา เรือ เรือใส่โค้งเลย น้ำ
ก่อนกลับแวะดูสระแป๊บ เป็นสระน้ำครับ นี่ผมเจอตรงที่ผมจะมาจับอึ่งแล้ว มันเป็นสระน้ำครับสระน้ำของชาวบ้านหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ค่อยได้มาหรอกครับ ไปไม่มีอะไรแล้วกลับกันดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วค่ะ พ่อปั่นจักร
ดีกว่าเดิมเยอะครับถนนที่สร้างใหม่ แต่ก่อนนี่มันจะเป็นแบบเป็นหลุมเป็นบ่อทางขรุขระมาก ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเส้นทางใหม่ ก็เป็นธรรมชาติดีนะครับ เส้นทางก็จะเป็นป่าเป็นดอยผ่านไร่ผ่านสวน บางคนเขาก็มาสร้างบ้านอยู่ข้างในนี้นะครับ ก็ไม่เชิงว่าเป็นบ้านหรอกครับ เหมือนกับว่าสร้างไว้หลบแดดหลบฝนอะไรประมาณนั้นครับ บางทีเขาก็นอน นอนที่นี่เลย นอนเฝ้าไร่เฝ้าสวน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ผมได้ไหม โอ้โห กลุ่มนา โอ้โห กลุ่มรออะไรไปดูลงลงตรงนั้น